เฮ้ยไปดิ ไปดิ
ฮะ
คุณยุ่งอะไร ฮะคุณหน้าที่อะไร
พี่พี่
ฮะ
พี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้อง
กูถามมึงหน้าที่อะไร
พี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้อง
มึงไปไกลดิ
ฮะ
มึงไปดิ ไปไหนมาเนี่ย
พี่พี่เป็นพนักงานปปสป่ะ
ไม่ใช่ถามว่าไปไหนมา
ไม่ใช่แล้วแล้วพี่มีอำนาจอะไรเรียกเขามาตรวจฉี่อ่ะ
ใครเรียกอะ ไปไหนมาเนี่ย
พี่พี่เป็นพนักงานปปสป่ะ
ไม่ใช่ถามว่าไปไหนมา
ไม่ใช่แล้วแล้วพี่มีอำนาจอะไรเรียกเขามาตรวจฉี่อ่ะ
ใครเรียกอะ
อ้าวเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยนั่งทำอะไรพี่
เอ้าคุณถามเขาดิ
เนี่ยนั่งนั่งอยู่นี่นั่งทำอะไร
คุณถามเขาก่อนเลย
แล้วพี่มีอำนาจอะไรพี่พี่หน้าที่อะไร
ทำไม
พี่พี่เป็นเจ้าพนักงานหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ไม่ผมถามพี่เป็นเจ้าพนักงานหรือเปล่ามายืนเนี่ย
ใครไปเรียกคุณผมยังไม่เรียกคุณเลย
นั่นแหละผมถาม
คุณถามว่าคุณมีอะไรเอ้าผมคุณเป็นใครมาถามผม
เนี่ยเขานั่งอยู่เนี่ยเขาบอกว่านั่งตรวจฉี่เนี่ย
เออ
พวกคุณมีอำนาจอะไรมันเรียกเขาตรวจฉี่ครับ ผมถามหน่อยพวกคุณมีอำนาจอะไรเรียกเขาตรวจฉี่ เนี่ยครับโดนเรียกตรวจฉี่เนี่ย เนี่ย นู่นเขาขับรถนู่นมานู่น เนี่ย ที่เดิม ตู้ควบคุม ไฟสัญญาณจราจรแยกหลักสี่ เรียกประชาชนมาตรวจฉี่นู่นเห็นไหม พอผมมาแตกฮือหมดเลย แต่ผู้ชายในรูปเนี่ยไม่รู้ว่ามีหน้ามีอำนาจหน้าที่อะไร เห็นไหมครับ มีเก้าอี้ให้นั่งรอพร้อมเลยเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมถ้วยน้ำจิ้ม นี่ที่ให้ฉี่ ที่ล้างมือ โต๊ะอุปกรณ์นะครับ ซึ่งผู้ชายที่อยู่ในคลิปเมื่อกี้เนี่ย ไม่มั่นใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า นะครับ แต่ไปยืนตรวจฉี่เขาอะคืออะไรอะ คืออะไรอะ งงดิทีนี้งงงง งง เจอกล้องแล้วหายหมดเลย เจอกล้องแล้วหายหมดเลยนะครับเมื่อกี้มีตำรวจอยู่สองสามนายอยู่ข้างหลังยืนตรวจฉี่เขาอยู่ พอทีนี้หายหมดเลยเกลี้ยงเลยเป็นไง แล้วบุคคลที่ใส่ชุดดำเมื่อกี้ บุคคลที่ใส่ชุดดำเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าไม่น่าจะใช่เจ้าพนักงานนะ ไม่น่าจะใช่เจ้าพนักงาน พี่โดนอะไรหรือเปล่า
เยี่ยว
ฮะ
เยี่ยวครับ
ตรวจเยี่ยว ใครเป็นคนเรียกตรวจ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วแล้วจะนั่งรออะไรไปดิ ถ้าเขาไม่ได้ทำมันทับจับจับกุมอะไรไปเลย
มันรอลูกพี่มาอยู่ครับ
ลูกพี่ไปไหน
ไปกดตังค์ครับ
ไปกดตังค์กดตังค์ทำไมอ่ะ
ตังค์ให้
ฮะกดตังค์ทำไมอ่ะ
ตังค์มาให้เขาครับ
เฮ้ยไม่มี มันมีกฎหมายที่ไหนไปกดตังค์ไว้ให้เขา
รู้เหมือนกันครับรอนั่งรอลูกพี่ครับ
เขาเอาเท่าไหร่เขาเอาเท่าไหร่
สองหมื่น
สองหมื่น
ห้า สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า ตายแล้ว อ่านี่น้องเขาโดนตรวจใครเป็นคนตรวจเราเราเหรอ เราตรวจฉี่โดนใช่ไหม มันเป็นอ่าเขาตรวจเบื้องต้นใช่ไหม เขาได้แจ้งเขาได้แจ้งอำนาจไหมเขาให้ดูบัตรอะไรไหม เราขับรถอะไรมา
รถกระบะ
ไปนะ
ขับรถกระบะครับ
ขับรถกระบะแล้วเป็นคนขับหรือคนซ้อน
คนซ้อนครับ
เรานั่งเฉยๆเราไม่ได้ขับแต่เขาเรียกเราตรวจ ตรวจแล้วไม่เจอ
เจอครับ
เขาเรียกสองหมื่น
หมื่นหมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่งอ่าเหลือหมื่นหนึ่งแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งคอยดูนะคอยดูว่า อันนี้ใครไปกดนะลูกพี่เรา ลูกพี่ไปกด เดี๋ยวคอยดู
คุณยุ่งอะไรเนี่ยไอ้ไฟเล็ก ไฟเล็ก
นะ
คุณยุ่งอะไร ฮะคุณหน้าที่อะไร
พี่พี่
ฮะ
พี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้อง
ถามมึงหน้าที่อะไร
ไม่ต้องพี่ไม่ต้อง
มึงไปไกลดิ
ไป
ไปดิ ฮะ ไปเลย
ไป
ไม่ต้องสัมภาษณ์อะไรครับเขาก็
ฮะ
ไปไปเลย
อะไรนะ
เอาไปก่อนก่อน
ฮะ
รถล้อมาเนี่ย
ครับผมรถผมครับ
ไฟมารถไฟมา
ครับครับโอเคครับ เดี๋ยว ทีมงานที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ทีมงานที่อยู่ใกล้เคียงขอกำลังเสริมตอนนี้เลย ทีมงานที่อยู่ใกล้เคียงนะครับขอกำลังเสริมตอนนี้เลย แยกหลักสี่ น้องโดนอะไร
ไม่โดนอะไรครับ
แล้วเข้ามาทำไมดิ
มากับเพื่อน
เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
มากับพี่ครับ
อ๋อมากับคนนี้ เขาเขาให้รอใช่ไหมเนี่ยอันนี้เขาให้รอ
รอครับ
อ่ารอ ผมก็จะรอนะครับ ใครที่อยู่ใกล้เคียงนะครับแยก แยกไฟแดงหลักสี่ เนี่ยป้อมไฟแดงหลักสี่เนี่ย ขอกำลังเสริมด่วนเลยนะครับเพราะว่า ไอ้คนเมื่อกี้เนี่ยไม่น่าจะใช่เจ้าหน้าที่ ตอนนี้ลูกพี่น้องไม่กดตังค์ที่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับ
ไอ้คนเมื่อกี้ป้าบอกเรียกหมื่นนึงอะ คนไหนคนเมื่อกี้ใช่ไหมโอเค คนเมื่อกี้นะมีคนเรียกหมื่นนึง นะครับ ไม่ถ้าเกิดทำอะไรมันลับๆล่อๆเนี่ยนะครับ เราก็จะไม่สนับสนุนนะ และไอ้อำนาจหน้าที่ที่มามาขอตรวจฉี่เขาเนี่ย ไอ้คนเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานหรือเปล่าผมไม่รู้